สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 9:45 น.โดยประมาณครับ ไปชมกันด้วยความสุภาพ มีใบสั่งครับนะ อันนี้ในตำนานเลยครับ พี่แซม เนี่ย แยกบางบอนครับแยกบางบอนนะครับเต็มระบบ ยืนดักเต็มระบบนะครับ เห็นไหม เริ่มออกใบสั่งแล้วนะครับ นี่เห็นไหม สวมหมวกกันน็อกนะครับตำรวจเข้มข้นเข้มงวดนะครับ บอกเลยครับแยกนี้เป็นอีกแยกหนึ่งที่ ทุกคนต้องรู้เลยนะครับ มาใช้นี่ต้องรู้เลยนะนี่เห็นไหมพี่ๆตำรวจเขาก็ ถ้าไม่ผิดเขาไม่จับนะ อันนี้ขอบอกแล้วกันนะครับ ป้อมประนอมขอบอกครับตำรวจเขาก็จับเฉพาะคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ต่อ ภาษีแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตนะครับหลักๆเลยก็คือหมวกกันน็อกเนี่ยถ้าขับมาเขาก็ไม่โบกนะ เขาไม่โบกนะครับเนี่ยผมก็พยายามที่จะไม่เห็นหน้าน้องเขานะครับ ถ้าผิดก็ออกใบสั่งนะครับนะ ใบสั่งใช้ได้7วัน ใบสั่งใช้ได้7วันครับ ถ้าเขาผิดก็ด้วยตามพรบปรับเป็นพินัยเนาะ อันนี้ประชาชนใช้สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ ตำรวจก็ต้องทำตามกระบวนการนะครับ นี่เขาจะสแกนเลยนะครับนี่ใครที่จอดติดไฟแดงครับ เรียบร้อยนะครับผมบอกให้ ไหนละ ครับ เอารถเข้าไปแล้วนะครับนะ นี่เป็นป้อมสน.บางขุนเทียนครับอยู่แยกบางขุนเทียน ไปแล้ว อ้าวนะครับเห็นไหม ครับ ขึ้นไปเลยครับอันนี้ขนาดสวมหมวกกันน็อกนะครับ ยังโดนนะ คุณลองคิดดู นะครับ แยกบางบอนครับถนนเอกชัย จุดนี้จุดหนึ่งนะครับที่ ขวัญใจชาวบ้านแล้วกันนะครับ แยกบางบอนครับ เข้าไปในป้อมครับนะ เข้าไปทำอะไรกันอันนี้เราไม่ทราบเนาะแต่พอเรียกรถเสร็จเขาก็เข้าป้อมเนาะ เจ้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปในป้อมแล้วนะครับก็คงจะไปเจรจาอะไรกันอันนี้เราไม่ทราบเนาะ นี่แหละครับก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมต้อง ช่วยกันนะครับสวมหมวกกันน็อกไม่งั้นคุณโดนแน่ๆครับค่าปรับจราจรนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอยู่นะครับ 2,000 บาท บางพื้นที่แบบ เมื่อวานนี้ผมได้ลงพื้นที่ไปแยกบุคโลครับแยกบุคโลเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เครื่องออกใบสั่งยังเป็น500อยู่นะครับนะแต่สน.อื่นอันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็อยากจะเตือนแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะใช้คำว่าเตือนภัยแล้วกันนะครับมันก็ถือว่าเป็นภัยเพราะว่าถ้าคุณไม่สวมหมวกกันน็อกคุณหัวนะครับกระแทกพื้น เสียชีวิตได้นะครับมันก็เป็นภัยอีกแบบหนึ่ง ก็อีก ถ้าตำรวจจับ นะครับมันก็เป็นภัยเงินในกระเป๋าของคุณถ้าคุณ ไม่สวมหมวกกันน็อกอันนี้คือสำคัญมากๆนะครับอันนี้ผมไม่ฝากไม่ได้ครับเพราะว่าหลายพื้นที่หลายสน.กวดขันวินัยจราจรเนี่ยดูเดือดมากครับนะแม้กระทั่งแบบต้องไปกระชาก คนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยล้มลงนะครับแต่จริงๆกระบวนการเนี่ยถ้าเขาไม่มาหรืออะไร นะครับมันไม่ได้แบบเป็นพ่อค้ายานะไม่ได้เป็นพ่อค้ายาเสพติดไม่ได้ผิดแบบโอ้โหเยอะแยะขนาดนั้นนะครับขนยาบงยาบ้ามาเต็มคันรถอันนี้หมวกกันน็อกไม่ใส่ผมก็ต้องฝากนะครับพี่ๆจราจรแล้วกันว่า ทำให้มันเหมาะสมนะครับนะทำให้มันเหมาะสมแล้วก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับให้มันแบบ ไม่เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่ ขับขี่รถ แล้วก็ทั้งคนซ้อนนะอันนี้ก็ ฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับพี่ วินมอไซค์ครับจัดหานะครับอุปกรณ์ให้ครบหรือพี่ไรเดอร์นะครับที่ไปรับลูกค้า อันนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่าค่าปรับมันแพงนะจนกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทเนี่ยโอ้โหมันหนักนะครับ มันถือว่ามันหนักนะ มันหนัก จากที่คุณได้เงินไม่กี่บาทหลัก10 บาทนะครับนะโอ้โห เอาไปพิจารณานะครับ มาแล้วครับตำรวจ เกือบโดนชน เกือบโดนชน <laughs>